กรี๊ดโซเชียลแตก โป๊ป เบลล่าติดเทรนด์คู่กันในวันวาเลนไทน์ ซีนนี้แฟนจิ้นกรี๊ดทวิตแตก เล่นเอาตกอกตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมชื่อของพระนางคู่จิ้นบุพเพสันนิวาสอย่างโป๊ปธนวรรธน์และเบลล่าราณี ถึงติดเทรนด์ทวิตเตอร์คู่กันในวันวาเลนไทน์ หรือว่าจะเป็นมีประเด็นให้ได้กรี๊ดเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันวาเลนไทน์อะไรอย่างนั้นหรือเปล่า แต่หลังจากเข้าไปส่องแท็กก็สรุปได้ว่าติดเทรนด์เพราะผลงานคู่อย่างละครพรหมลิขิต ปล่อยทีเซอร์หวานๆฟินๆออกมารับวันวาเลนไทน์นั่นเองจ้า แหมเล่นใหญ่ซะตกอกตกใจไปหมดเลย